สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่กับยาดมสมุนไพรถนอมรักครับ เสร็จแล้วจ้า นะครับ หลังจากที่ได้ศึกษาค้นคว้าหาความรู้มานานทีเดียวนะครับว่ายาดมเนี่ยเขาทำกันอย่างไร อยากจะผลิตเป็นเจ้าของยี่ห้อเองบ้างทำอย่างไรเหรอครับ วันนี้ยาดมหอมสมุนไพรถนอมรักเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ และนี่คือสถานที่ผลิตยาดมสมุนไพรถนอมรักนะครับเขามีมาตรฐานเขามีความปลอดภัยอะไรอย่างไรนะครับ ไปตามผมมาเลยครับ นะครับเดี๋ยวเราไปดูกระบวนการผลิตสมุนไพรถนอมรักกันนะครับ เข้ามาเลยครับ นี่ก็คือกระบวนการผลิต ยาดมสมุนไพรถนอมรักครับมาครับ นี่ก็เป็นกระบวนการผลิตอยู่ในขณะนี้นะครับ นี่ก็คือวัตถุดิบนะครับที่เรานำมาหมักนะครับ ใช้เป็น ยาดมนะครับที่มีกลิ่นหอมบรรจุนะครับ ให้กับทุกท่านนะครับ เข้ามาดูใกล้ๆเลยครับนะครับ มีการชั่งน้ำหนัก นะครับ แต่ละห่อเป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็จากการชั่งน้ำหนักปริมาณที่ได้มาตรฐานด้วยตาชั่งดิจิตอลแล้วก็จะมานะครับห่อ แล้วก็มัดเชือกด้วยด้าย นะครับ อย่างแข็งแรงไม่หลุดไม่ลุ่ย นะครับ ไม่ให้ทำให้สมุนไพรหลุดร่วงออกมาจากนะครับห่อผ้าสาลูที่ว่า นะครับ ขั้นตอนต่อมาก็มีการผูกมัด นะครับ รัดด้วยด้ายนะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ แล้วก็ขั้นมาถึงขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการปรับแต่ง นะครับ ปรับแต่งลูกตุ้ม นะครับ ตัด จุกนะที่เราห่อแล้วให้สวยงาม แล้วก็ตัด ปลายเส้นด้าย นะครับ ให้เรียบร้อย แล้วก็บรรจุลงไป ในขวดแบบนี้ นะครับ จากขั้นตอนนี้ก็มาถึงการเช็คความเรียบร้อย นะครับ เข้ามาสู่ขั้นตอนสุดท้ายในขั้นตอนนี้ เพราะฉะนั้นนี่คือภาพรวมทั้งหมดนะครับในการผลิตยาดม สมุนไพรถนอมรักที่ได้มาตรฐานคุณภาพ ปลอดภัย ผ่านการตรวจพิสูจน์นะครับ กระบวนการผลิตทุกขั้นตอนจากองค์การอาหารและยาหรืออย.นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกท่านได้สบายใจได้ว่า ยาดมสมุนไพรถนอมรักเป็นยาดมที่มีคุณภาพมาตรฐานทั้งกระบวนการผลิตและกลิ่นหอมนะครับ ที่จะทำให้ทุกคนดมแล้วหอมเย็นชื่นใจครับ ฟังชัดๆถนอมจัดให้